ตอนนี้นะคะร้านข้าวแกงที่ราคา สิบ บาทนี่มันหาไม่ได้แล้วนะคะร้านนี้มีค่ะเป็นร้านอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นร้านข้าวแกงของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะเขาสวนกระแสเศรษฐกิจค่ะตักเติมข้าวเพิ่มได้ไม่อั้นแค่สิบ
ค่ะ
บาทอิ่มจนอิ่มจัดนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยจุกกันไปเลยทีเดียวค่ะ ไปกันที่ร้านครัวซอยชาญแกงสิบ บาทค่ะซึ่งอยู่ที่ซอยสุริยาตสุริยาตยี่สิบหกอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชเนราชธานีซึ่งชาวบ้านค่ะ ก็ได้เข้ามาซื้อมานั่งรับประทานข้าวแกงของร้านนี้แบบไม่ขาดสายเลยนะคะโดยร้านนี้มีข้าวแกงขายในราคาที่ถูกแสนถูกค่ะส่วนกระแสเศรษฐกิจในยุคนี้เลยนะคะซึ่งกับข้าวต่างๆขายในราคาเดียวกันเลยค่ะคือถ้วยละสิบ บาทเท่านั้นถ้วยละสิบ บาทนะคะในขณะที่ข้าวค่ะก็ขายในราคาจานละสิบ บาทแล้วก็ตักเติมเพิ่มได้ไม่อั้นด้วยค่ะจะตักกี่รอบก็ได้นี่คือเฉพาะข้าวนะคะซึ่งก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานอิ่มเต็มที่จนจุกกันไปเลยทีเดียวค่ะเจ๊อ้อยค่ะเขาเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการทำมาทำร้านข้าวแกงสิบ บาทนี้เริ่มจากการที่เขาเองค่ะเห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันซึ่งบางคนต้องหาเช้ากินค่ำข้าวแกงอาหารต่างๆก็มีราคาที่สูง ห้าสิบถึงหกสิบ บาทบางคนสั่งมากินแล้วก็ทานไม่หมดค่ะจึงได้มีความคิดมาเปิดร้านครัวซอยชาญแกงสิบ บาทค่ะเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระผู้มีรายได้น้อยพร้อมทั้งเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่พอดีไม่เหลือทิ้งสั่งพอกินหรือถ้ากินเยอะก็เติมข้าวได้อีกไม่อั้นด้วยค่ะตนได้ออกไปจับจ่ายตลาดเองนะคะแล้วก็ใช้หลักการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นก็คือเราต้องการทานอาหารที่สะอาดมีคุณภาพสิ่งที่นำมาประกอบอาหารก็ต้องเป็นไปตามนั้นนอกจากคุณภาพแล้วยังเน้นปริมาณโดยเฉพาะรสชาติจะต้องอร่อยอีกด้วยค่ะซึ่งลูกค้าที่ได้มาทานแล้วต่างก็กลับมาทานอีกนะคะบางคนเนี่ยฝากท้องไว้ที่ร้านนี้ทุกวันมีความสุขที่ได้ทำมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าค่ะเป็นการช่วยเหลือกันและกันและลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ด้วยค่ะ
ประมาณว่า ตัวเราเองเนาะเอาตัวเราเองก่อนเรามีเงินยี่สิบบาทเราจะกินอะไรดี เราก็เลยมีความคิดว่าเออแม่ก็ทำข้าวแกงอยู่แล้วเราก็ทำกับข้าวได้จากทำตามสั่งก็เลยมาเปลี่ยนเป็นข้าวแกงสิบบาทเปิดประมาณเจ็ดโมงเช้า มาเร็วหน่อยนะคะประมาณบ่ายโมงครึ่งของเราจะหมดแล้ว
ส่วนเมนูที่ร้านนะคะก็มีหลากหลายวันละ สิบ สามถึงสิบสี่ เมนูเลยค่ะ หลักๆก็จะมีคั่วกลิ้ง ไข่พะโล้ ต้มจับฉ่าย กระเพรา แกงมะระ พะแนง ไก่ผัดขิง ไข่ดาวฝาแฝด ส่วนลูกค้าที่ซื้อกลับไปทานที่บ้านหรือที่ทำงาน ก็จะเป็นข้าวราดแกงสองอย่าง ซึ่งราคากล่องละ สี่สิบ บาทค่ะ ลูกค้าให้ความนิยมซื้อไปฝากกันมาก บางรายมาซื้อทีละ ห้าถึงหก กล่อง โดยทางร้านมีบริการแยกเป็นถุงให้อีกด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถมาทานที่ร้านได้ร้านครัวซอยชาญแกง สิบ บาท อยู่ในซอยสุริยาต ยี่สิบหก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ร้านเปิดขายตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา ขายไปจนกว่าของจะหมดค่ะ ก็จะประมาณบ่ายสองโมง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ
อร่อยครับ
ถูกด้วยอร่อยด้วย
อย่างมันก็ไม่แพง สองคนก็ไม่เกินร้อย
<laughs> ไม่ถึงร้อยสั่งไม่เกินร้อยไม่ถึงร้อย
หก หกเจ็ดสิบบาทก็ อิ่ม
<laughs> ข้าวตักไม่อั้น <laughs> แต่กับข้าวถ้วยละสิบบาท
ทุกวันนี้อะไรก็แพงเศรษฐกิจอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด